นี่บรรยากาศในสวนอูเอโนะครับ ซากุระเยอะมาก สวยด้วย นี่อันนี้เป็นซากุระสีขาว ก็มาจองที่กัน นี่ใต้ต้นซากุระ สวยมาก คนก็จะมาจองที่เพื่อจะนั่งชมดอกซากุระกันครับ